ฮะ
อาร์ตลองพูดดิ
ไม่
ทำไม
ขี้เกียจ
ขี้เกียจขี้เกียจขนาดนั้นเลย
ใช่ขี้เกียจขนาดนั้นเลยขี้เกียจพูดด้วย เป็นไรวะ
แล้วก็แล้วการสับไปเล่น Minecraft แล้วจอมันจะหายปะ
ชื่อไม่หายไม่หาย
ลองดูดิลองดู
ถ้าหายก็ IP
กดดูกดดูกดดู
ไม่ไม่ไม่เล่นไม่เล่นขี้เกียจ
ระบอก
รู้ว่าเล่นทำไม
มาโล
ไม่เอา
กัสซิลา
เดี๋ยวละอัน
อะไรวะพูดว่าไงวะ
เพราะว่า อาชิโนโมโตะติ้งอย่างเงี้ยเหรอ
อาทินน้องมอโตะ มันใส่ผงชูรสเหรอ
อร่อยเลย <laughs> แล้วเดี๋ยวนะ ผัดซีอิ๊วไม่ใส่ซีอิ๊ว
เอาก็ไม่รู้นะไม่ใส่ซีอิ๊วด้วยอ่ะ ก็เพิ่งมาบอกอ่ะ
ผัดยังไงวะเนี่ยผัดซีอิ๊วไม่ใส่ซีอิ๊ว
เอ้ย เอาก็ไม่รู้ก็เพิ่งนึกได้ว่าต้องอ๋อมันต้องมีซีอิ๊วด้วยนี่หว่าเออว่ะ
ผัดซีอิ๊วไม่ใส่
แล้วเค็มปี <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วเค็มเค็มแบบ
เค็มจัด
หมาไม่แดกเค็มแบบหมาไม่แดกไอ้เหี้ย
ใครบอกให้ทำวะ
เอ้ยพี่ทำเป็นไว้แต่กูทำหลายรอบมาแต่กูลืมว่ามันต้องมีซีอิ๊ว
ใส่ทุกอย่างเขายกเว้นซีอิ๊ว
กูผัดซีอิ๊วแล้วมันจะชื่อว่าผัดซีอิ๊วทำไมต้องไม่ใส่ซีอิ๊ววะ
ผัดซีอิ๊วไม่ใส่ซีอิ๊วมันคืออะไรกันนี่
ผัด ผัดซอสถั่วเหลืองน้ำมันหอยเหรอ
ผัดซอสถั่วเหลืองน้ำมันหอย
โอ้ไม่ว่า ยูทูบเบอร์ มือใหม่อ่ะมือใหม่
มือไหม้อ่ะ มันไหม้อ่ะ
เอ่อ
มันไม่ได้ไหม้มันไหม้อะ
คือ สตรีมตัว วางเด้วางโดะวางอะเดะ
วางดิ <laughs> วางดิ
<laughs> ภาษาญี่ปุ่นกดหนึ่ง
หรือเข้าใจอยู่ว่าว่าง ภาษาเฉางี้
ภาษาญี่ปุ่น ชิงเฉินเชาชี่เฉาเฉินชีชู
พอได้แล้ว
สักวันกูจะมาอยู่ช่องนี้แล้วเว้ยแล้วกูก็ทิ้งช่องกูให้มันล้างเลย
ไม่ได้เว้ย YouTube แบน
ได้ดิทำไมจะไม่ได้
ผมจะแบนพี่
ไอช่องนี้ไปกูจะเกาะต้นกายดังเว้ย
ชาติไหนจะเกาะได้วะเกาะแล้วปล่อยเนี่ยนะ
เกาะแล้วเว้ย
มันไม่เกาะไม่สุดอะเกาะไม่สุดเกาะแล้วปล่อย
เกาะแล้วปล่อยแล้วเมื่อไหร่พับจีจะโหลดเสร็จ
ไปได้โหลด
แล้วเมื่อไหร่จะเล่นพับจีเมื่อไหร่กูจะเล่นพับจีเนี่ย โอ้จะได้ไหนอะพับจีอะ
ไม่รู้เหมือนกันโทษที